เออแต้มหยิบน้ำให้หน่อยดิ เอ้ยหยิบน้ำมาดิ
ได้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  เป็นไงบ้างวะ
เจ้าน่ะส่งน้ำให้ข้าทีสิ
ได้เลยท่านเจ้าสำนัก เรียบร้อยครับท่านอาจารย์
ทำได้ดี ดี หยิบน้ำมาดิ
คือ น้ำมันเหลืออยู่ นะ ไม่อย่าเพิ่งหมดขอร้องอย่าหมดนะ
ขอน้ำหน่อยสิ
เสียงอะไรวะ เฮ้ย น้ำหาย
เอ้ยหยิบน้ำให้หน่อยดิ
ช้าก่อน ภัยร้ายใกล้ตัวอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงที่คุณไม่คาดคิด
ในวันที่คุณล้มเราซ้ำ ในวันที่คุณเจ็บช้ำเรายิ้มให้ ทำเถอะครับ Plasalid ประกันภัย เมื่อคุณจากไปเบี้ยประกันภัยเป็นของเรา ตามหยิบน้ำหน่อยดิ
ทำไมมันต้องมาใช้ผมด้วยอะครับ คือตู้เย็นน่ะมันไม่ได้อยู่ห่างจากตัวมันมากเลยนะ มันอยู่ห่างกันแค่ประมาณ 2-3 ก้าวเองนะ เนี่ย แล้วมันก็มาใช้ผมอะแค่เดินลุกออกมาจากที่นั่งอะ2-3 ก้าวเอง ลุกออกมาเลย แล้วก็มาเปิดตู้เย็นเอง ทำไมมันต้องมาใช้ผมด้วย
ก็เนี่ยครับ ดูสิครับ คือผมกำลังจะตีเลทอยู่นะครับ ซึ่งเนี่ยมันอีกครึ่งชั่วโมงเลทจะหายไปแล้วครับ ก็เลยบอกว่าฝากมันหยิบน้ำหน่อย แต่เนี่ยดูมันทำหน้าใส่ผมสิครับ แบบอะไรอ่ะ คือแค่ฝากหยิบน้ำเนี่ยไม่ได้หรอ
ผมก็อยากจะมีความสุขของตัวเอง อยากจะไปดื่มน้ำ อยากจะหาอะไรกินในตู้เย็นเอง เอามาให้ตัวเองอะทำไมต้องไปเอาไปให้มันด้วยอะครับ
ตามหยิบน้ำให้หน่อยดิ
ได้
ในที่เกิดเหตุให้ใส่ถุงมือยาง แต้มหยิบน้ำให้หน่อยดิ
มึง มันไม่มีน้ำว่ะ
อยู่ในตู้เย็นแหละ
ในช่องฟรีซก็ไม่มีว่ะ
มันก็อยู่ในตู้เย็นนะ
ห้องน้ำก็ไม่มีว่ะ
ดูในตู้เย็น ตู้เย็น
น็อตกูกำลังวิ่งไปที่เซเว่นรอบเนี้ยได้น้ำแน่นอน
กูบอกให้ดูในตู้เย็น ตู้เย็น
ไม่มีว่ะ ตำรวจครับ น้ำผมอยู่ไหน ไม่เจอน้ำว่ะ
เอ้ยหยิบน้ำให้หน่อยดิ
โอ้เหยียดแม่ชาติเปรตไอ้เปรตนี่ มึงเดินแค่นี้นี่เหยียดแม่เดินนี่เดินแค่นี้นี่ แค่นี้ไอ้ยามึงกี่ครานเอาปรือกูถามจริง กี่ครานเอาปรือ เอานี่เหยียดแม่อ่ะ ไอ้ชาโดดเดินแค่นี้ก็ไปเดินจ้ะเลือดเชื่อจริง
อะไรวะไหนอะไรไม่รู้ฟัง